Hello Kitty
วันนี้ลำยองก็จะไปพาไปชมคิตตี้ค่ะ
Hello Kitty
ห้องนอนคิตตี้ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่จัดการกับคิตตี้อย่างหนักมากมันเยอะมากไม่รู้จะทำอะไรฝุ่นเยอะค่ะ โควิดก็กลัวอะไรนะ PM 2.5 ก็กลัวค่ะตอนนี้ก็เลยต้องเก็บคิตตี้ไว้ในตู้ก่อนมาดูกันค่ะ เข้ามาชมห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะรกๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คิตตี้ค่ะ นี่เก็บใส่ตู้
ทำไมถึงต้องเป็นคิตตี้
คือเป็นคนที่ชอบสีชมพู แล้วคิตตี้มันก็เป็นตุ๊กตาที่เป็นสีชมพูแล้วด้วยความที่ทำไมต้องชอบตุ๊กตา คือด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วอยู่ในครอบครัวที่ยากจนเรา ตอนนั้นเราอยากได้ตุ๊กตาเราไม่มีโอกาสที่จะได้ เราก็ ชอบ ตุ๊กตาหลายชนิดนะคะตุ๊กตาทุกอย่างคือชอบหมดเลยแต่ที่ลำยองต้องเลือกเน้นคิตตี้ก็คือ มันมีความน่ารักของตัวคิตตี้แล้วก็เป็นสีชมพูด้วยนี่แหละคือประเด็นหลักเลยค่ะ
น้องสองคนนี้มีชื่อไหมคะ
<laughs> น้องสองคนนั้นคือคนนี้คือน้องนางฟ้า คนกลางๆนี่คือน้องพาขวัญ
อืม
ค่ะ วันนี้ให้ไปอยู่หลังตู้ก่อน แม่บ้านมาทำความสะอาดกลัว
อ่า
<laughs> กลัวคิตตี้
ชอบคิตตี้ก่อนหรือว่าหมิวชอบก่อนคะทั้งคู่เห็นชอบคิตตี้เหมือนกันเพราะเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์กัน
น่าจะชอบน่าจะต่างคนต่างชอบมานะแต่ลำยองก็ชอบมาอยู่แล้วเวลาน้องหมิวมาหาครูก็จะเอาคิตตี้มาฝากครูนะแต่ลำยองไม่เคยให้ของคิตตี้อะไรหมิวนะห่วงแต่หมิวก็จะเอาคิตตี้มาให้ครูอยู่อย่างประมาณนี้ค่ะ
เคยนับไหมคะว่ามีสักกี่ตัว
ไม่เคยค่ะถ้าหายไปก็ อาจจะจำไม่ได้ค่ะอันนี้คือเป็นที่เป็นตุ๊กตาที่แบบเห็นชัดนะ แล้วก็จะมีแบบ อย่างเงี้ย เนี่ยเยอะมากอย่างเงี้ย อันนี้คือแฟนคลับญี่ปุ่นซื้อมาให้นะคะ ก็จะเยอะมากเลย เนี่ย ถุงทงถุงเท้า แมทปิดจมูก ก็จะเป็นคิตตี้หมดรองเท้า <laughs> เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไอ้ที่จริงของพวกนี้เขาก็ไม่อยากเอาไว้ในห้องนอนนะคะเพราะว่า มันขี้ฝุ่นจับแล้วมันจะทำให้ เราเป็นภูมิแพ้ แต่ลำยองถ้าเอาไปไว้ข้างนอกกลัวมันหายอีกค่ะกลัวคนขโมยเพราะว่า บ้านลำยองเนี่ยเดี๋ยวหลานก็มาแล้วเอาเวลาเด็กมานอนบ้านอ่ะ แล้วมันแบบว่าแม่หนูอยากได้คิตตี้ แล้วเราจะปฏิเสธเด็กยังไงเราก็จะหวงของก็จะหวงของ
ก็จะหวงของ
นี่แหละงั้นเราเก็บไว้ดีกว่าไม่เด็กจะได้ไม่ต้องอ้อนเอา อันนี้ก็ คิตตี้นะคะนี่เลย น่ารักกระจุกกระจิก
นอกจากที่นี่ยังมีเก็บอีกที่บ้านอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีที่บ้านมหาสารคาม ก็เยอะแต่อันนั้นก็จะเป็นคิตตี้ ที่เราไม่ได้ขนมาตั้งแต่ทีแรก แล้วก็บ้านหลังอีกหลังหนึ่งที่อยู่นู่นก็คิตตี้ คือบางสิ่งบางอย่างมันถ้าขนมาตรงนี้มันก็ไม่มีที่ไว้ แต่ถ้าเราจะเอาให้ใครเราก็เสียดายเราก็เลยเก็บไว้ดีกว่าหลายๆบ้านครับค่ะ
มันมีตัวที่ชอบที่สุดไหมครับ
มีตัวที่ชอบที่สุดมี นี่เลย แต่มันจะวางอยู่ต่ำหน่อยนะคะ มันเป็นคิตตี้นางฟ้า มันเป็นคิตตี้นางฟ้ามันสวยมาก ดูนี้มันสวยมาก แฟนคลับญี่ปุ่นเอาให้ สวยมากดูอ่อนโยนดูเนื้อนิ่มเนี่ยที่ชอบที่สุด อ่อนโยนนิ่ม แฟนคลับญี่ปุ่นคุณฮีโร่ซื้อมาให้ค่ะ นี่ เนื้อมันนิ่มอย่างอื่นมันก็จะปกติธรรมดาเหมือนกันเกือบจะหมดทุกอย่างแต่อันนี้จะไม่เหมือนเพื่อน จะสวย <laughs> คิตตี้นางฟ้า <laughs> นับไม่ได้มัน ไม่ไหวนะมันเพราะมันเพิ่มขึ้นเลย <laughs> ดู ไม่พอนะ พวกหม้อหุงข้าวพวกอะไรอยู่ข้างล่างก็เป็นคิตตี้ แก้วน้ำถ้วยจานอย่างเงี้ย ที่เราไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาข้างบนได้อะ ก็เป็นคิตตี้ ข้างล่างก็โชว์อีกข้างบนก็โชว์อีกก็เลยโอ้ตายแล้ว ไอ้และอีกพวกแก้วน้ำอย่างนี้นะคะ เยอะมาก อีตรงชั้นวางแก้วอีกทีเนี้ยก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆก็ไม่กินอันเก่าก็ไม่ใช้อันเก่าก็งงแก้วน้ำไปเจอก็ซื้ออีกเอ้ามีแล้วนี่หว่าแล้วก็ซื้ออีกอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเล็กๆของลำยองนะคะเป็นห้องคิตตี้นะคะก็คิดว่าถ้าตัวเองชอบอะไรที่มันน่ารักเผื่อตัวเองน่ารักบ้างอะไรประมาณนี้นะคะค่ะก็ชมบ้านแล้วเนาะ